สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ไตรมาส 12 สกรตำบลทุ่งคลอง ที่ตั้ง สกรตำบลทุ่งคลอง หมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งคลอง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ บุคลากร สกรตำบลทุ่งคลอง ภายใต้การบริหารงานของนายชาติชายพันธผล ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอคำม่วง ประกอบด้วย นายประกาศิษย์เบ้าจังหาร ครูกศนตำบล นางธนิสาเอกสัน ครูสรช การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 2/2567 สกรตำบลทุ่งคลอง นายประกาศิษย์เบ้าจังหาร มีจำนวนนักศึกษาม.ต้นและม.ปลายจำนวน 65 คน นางธนิสาเอกสัน นักศึกษาระดับม.ต้นและม.ปลายจำนวน 100 คน รวมทั้งหมด 165 คน สกรตำบลทุ่งคลองขอสรุปผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดด้านต่างๆ ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกรตำบลทุ่งคลอง มีการรายงานผลการปฏิบัติงานในระบบปี 2568 ตามแผนงานโครงการและกิจกรรมที่ดำเนินการได้ครบถ้วนตามจำนวน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกรตำบลทุ่งคลอง มีการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการของสกรตำบล สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนาตามแผนงานและโครงการ และมีการนำมาสรุปผลการดำเนินงานประจำปี 2568 ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรตำบลทุ่งคลอง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานสกรกำหนด ครูกศนตำบลมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ การพบกลุ่ม การจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ของนักศึกษา และมีการบันทึกข้อมูลได้ครบถ้วน ถูกต้องตามกำหนดเวลา ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรตำบลทุ่งคลอง มีนักศึกษาที่จบหลักสูตรในปีการศึกษา 2/2567 มัธยมศึกษาตอนต้น จบ 2 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจบ 9 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33% ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกรตำบลทุ่งคลอง มีจำนวนนักศึกษามต้นและมปลาย ที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่2/2567 คิดเป็นร้อยละ 93.40% ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สกรตำบลทุ่งคลอง มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน วิชาบังคับ ภาคเรียนที่2/2567 คิดเป็นร้อยละ 84.61% ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง สกรตำบลทุ่งคลอง มีการจัดโครงการวิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ 3 หลักสูตร คือ 1. การทำปอเปี๊ยะสดสมุนไพร 2. หลักสูตรการทำสลัดโรล 3. หลักสูตรการทำขนมแซนด์วิช ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ สกรตำบลทุ่งคลอง มีการจัดทำโครงการวิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีความสนใจ เพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้เรียนรู้อาชีพที่หลากหลาย เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และเพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้มีงานทำและเป็นการสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัวได้ ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกรตำบลทุ่งคลอง มีการจัดโครงการและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ ร่วมกับห้องสมุดประชาชน และเครือข่ายให้กับผู้รับบริการในชุมชน ในพื้นที่ตำบลทุ่งคลอง ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน สกรตำบลทุ่งคลอง มีการจัดทำโครงการและกิจกรรมที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านต่างๆ ในชุมชน สกรตำบล และบ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน บุคลากรสกรตำบลทุ่งคลอง มีการเข้าร่วมและจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการที่จัดขึ้นในชุมชน ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย บุคลากรสกรตำบลทุ่งคลอง เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในภาคส่วนราชการอำเภอ และส่วนราชการระดับตำบล ตามแผนงาน และคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอคำม่วง ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ดี Best Practice นายประกาศสิทธิ์เบ้าจังหาร ชื่อผลงานการส่งเสริมให้นักศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลทุ่งคลอง ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย บุคลากรสกรตำบลทุ่งคลอง เข้าร่วมกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอคำม่วง เช่น เข้าร่วมงานเครือข่ายและกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ในพื้นที่ตำบลทุ่งคลอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลทุ่งคลอง ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำไตรมาส 12 ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ